คนที่รักสัตว์คงชอบคลิปนี้ไม่ใช่น้อย เชื่อว่าหลายคนที่เคยเห็นน้องหมาน้องแมว ตกอยู่ในความยากลำบาก หลายคนนะครับก็ซึ้งใจ อยากจะเข้าไปช่วยเหลือ แต่ว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้ไป ไม่ได้มีแค่น้องหมาและน้องแมว สัตว์สายพันธุ์อื่นก็มีชีวิต มีความรู้สึกจิตวิญญาณ ที่ใครเห็นนะครับก็มองผ่านไม่ลงข่มใจยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ แววตามันดูน่าสงสารจังเลย โดยเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ จะเป็นเหตุการณ์ของสัตว์ที่มาขอความเมตตาจากคน ตกอยู่ในที่นั่งลำบาก มนุษย์จ๋าช่วยข้าด้วย และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเวลา ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลย แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ผมฝากทุกคนกดไลค์จิ้มซับให้ผมด้วยเด้อ หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ แมวตัวนี้ท่าทีไม่ค่อยดี เพราะมันถูกช่วยมาจากด้านใน เจ้าของมาร้องห่มร้องไห้ ด้วยความเสียใจเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกัน พนักงานดับเพลิงก็ช่วยอย่างเต็มที่ ทั้งปั๊มหัวใจให้น้ำ ก่อนที่ชีพจรแมวตัวนี้จะกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่ง เจ้าของดีใจซาบซึ้งพูดไม่ออก เพราะแมวตัวนี้เป็นมากกว่าสัตว์เลี้ยง มันคือสมาชิกในครอบครัวเลยก็ว่าได้ ผู้ชายคนนี้ใจโคตรกล้าว่ายทวนกระแสน้ำที่ไหลแรงเพื่อช่วยกวางน้อยที่จมน้ำอยู่ว่ายไปไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลย พอคว้าตัวกวางน้อยมาได้ ก็รีบว่ายกลับขึ้นฝั่ง แต่ดูเหมือนจะสายเกินไปท่าทีของกวางไม่ค่อยดีสำลักน้ำนานเกินไป แต่ว่าชายเสื้อดำก็ไม่ถอดใจ พยายามปั๊มหัวใจกันใหญ่เลย ปั๊มแล้วปั๊มอีก จนกวางตัวนี้นะครับมันคืนชีพ ทุกคนในเหตุการณ์ต่างดีใจกันใหญ่ รวมไปถึงตัวผมเองด้วย ฝูงนกเป็นสิบตัวที่กำลังเกาะรั้วกำแพงอยู่ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ คือนกนะครับมันลื่น แล้วหัวไปติดระหว่างแผ่นไม้ ตกไม้ตายกันหลายตัวเลย ตอนแรกก็นึกว่าเกาะทำไม ที่ไหนได้มันออกไม่ได้ เจ้าของบ้านก็เลยมาหยิบออกทีละตัว ถ้าไม่เข้ามาช่วยก็ตายยกครัวอีก ตัวเดียวนะครับก็ว่าไปอย่าง จับย่างกินดีซัมโบ ลิงตัวนี้นอนหมดสติ หลังจากถูกฝูงสุนัขจู่โจม มันก็นอนโรยรินแทบไม่รอด แต่ลุงเสื้อฟ้าคนนี้จิตใจดี เข้ามาช่วยเหลือปั๊มหัวใจอย่างไว mouth to mouth แกก็ทำ จิตใจงดงามหลายหลาย คนทั่วไปผมเชื่อเลยไม่กล้า ใครจะบ้ามาจูบปากลิง ลุงคนนี้แกสุดยอดมาก พอลิงตัวนี้ฟื้นลืมตา ลุงแกก็อุ้มขึ้นมาเหมือนลูก ยิ้มด้วยความตื้นตันใจ ดูไปจะร้องไห้ไปแล้วเนี่ย คนที่รักสัตว์ก็รักจริงเด้อ กล้าทำขนาดนี้นับถือยอมใจ ขอให้เจริญรุ่งเรืองหลายหลายเด้อลุง ฉลามวาฬตัวใหญ่ มันว่ายเข้ามาหานักดำน้ำด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวบริเวณคอ มันถูกมัดด้วยเชือกขนาดใหญ่ มาเป็นเวลาอันแสนยาวนาน จนคอของมันนะครับเป็นรอย ดูไปแล้วช่างน่าสงสารสุดจะทน พอนักดำน้ำนะครับตัดออก ฉลามวาฬตัวนี้รู้สึกโคตรโล่ง ทุกคนต้องร่วมไม้ร่วมมือ ไม่ทิ้งขยะลงสู่ทะเลเด้อ เพราะมันเป็นอันตรายต่อสัตว์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ บนเทือกเขาสูงฮิมาลัย มีเสืออยู่ตัวหนึ่ง ที่ขาหน้าขวานะครับติดกับดักอยู่ และชายสองคนที่เข้ามาช่วย เป็นยูทูบเบอร์ที่ชอบช่วยเหลือสัตว์ แต่การนี้ก็ไม่ใช่ง่าย มันต่อสู้อย่างเอาจริงเอาจังพอนำห่วงไปคล้องคอมันได้ ชายอีกคนก็รีบเข้าไปแกะ สถานการณ์นะครับค่อนข้างทุลักทุเล แต่ขอยอมใจชายสองคนนี้ ทั้งที่รู้ว่ามันคือสัตว์อันตราย แต่ก็ยังมีจิตใจที่แสนจะดี พอหลังจากปลดกับดักเรียบร้อย มันก็วิ่งเข้าป่าแจ้นหายไปเลย ลูกหมีตัวนี้มันดูแปลกๆไหมอ่ะ สังเกตตรงหัวมันดู เหมือนจะมีโหลพลาสติกติดอยู่ เหมือนมันจะว่ายไปหาความช่วยเหลือ แต่บังเอิญมีพี่เรือใจดีมาเห็นก่อน มันตะเกียกตะกายว่ายเข้ามาหาเลย
Go. We saved our